สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมชุดผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเนาะว่าข้อมูลในคลิปนี้แอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใด มาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก็เป็นผลงานของแนวทางงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกจะเป็นของผังเลขเด็ดนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาข้อมูลชุดนี้ให้มาตัวเจาะก็เข้าไปอยู่สำหรับข้อมูลชุด 37 เลขด้านล่าง ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นจะให้เลข 0 เลข 9 เลข 2 แล้วก็เลข 5 ตัวเจาะเลข 9 จะมี 91 93 94 96 97 98 ตัวเจาะเลข 5 ก็จะมี 51 53 54 56 57 58 ตัวเจาะเลข 0 ก็จะมี 01 03 04 06 07 08 ตัวเจาะเลข 2 ก็จะมี 21 23 24 26 27 แล้วก็ 28 ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของฟ้าบันดาลค่ะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปแค่เลขเด่นคือเลข 5 ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไป ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นจะให้เลข 7 กับเลข 4 ตัวเจาะจะมี 72 75 07 37 41 48 64 แล้วก็ 94 แอดก็ขอบคุณของฟ้าบันดาลด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นผลงานของโค้งสุดท้าย แนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดด้านบนกันก่อน เลขเด่นของเขาจะให้เลข 4 เลขรองให้เลข 8 เจาะข้อมูล 2 ตัวก็จะมี 40 41 43 49 80 81 83 89 เจาะข้อมูล 3 ตัวก็จะให้ 541 049 781 แล้วก็ 289 ระวังข้อมูลชุดเบิ้ลก็คือ 44 กับ 88 ส่วนข้อมูลชุดด้านล่างแนวทางงวดนี้เลขเด่นให้เลข 6 เลขรองให้เลข 2 ตัวเจาะก็จะมี 24 25 27 28 64 65 67 แล้วก็ 68 ระวังข้อมูลชุดเบิ้ลก็คือ 22 กับ 66 แอดก็ขอบคุณของโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของนิตยสารลาภลอย แนวทางงวดนี้ค่ะ ข้อมูลชุดด้านบนหลัก 10 จะเน้นไปที่เลข 5 กับเลข 0 ตัวเจาะจะมี 53 03 52 57 07 02 เจาะข้อมูล 3 ตัวจะให้ 853 แล้วก็ 803 ส่วนข้อมูลชุดด้านล่างหลัก 10 จะเน้นไปที่เลข 7 กับเลข 5 ตัวเจาะจะมี 78 58 77 75 76 56 55 แล้วก็ 57 ตัวเน้นก็จะมีวงกลมอยู่เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของอาม่าให้ลาภค่ะ แนวทางงวดนี้หลัก 10 จะเน้นไปที่เลข 6 กับเลข 2 ตัวเจาะจะมี 68 28 67 62 63 27 22 23 64 66 65 24 26 แล้วก็ 25 เจาะข้อมูล 3 ตัวก็จะให้ 567 แล้วก็ 527 แอดก็ขอบคุณของอาม่าให้ลาภด้วยนะคะ จุดผลงานต่อมาจะเป็นของบัวคำศรีค่ะ แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไป ส่วนแนวทางงวดนี้เจาะข้อมูล 3 ตัวของเขาก็จะให้ 244 192 เจาะข้อมูล 2 ตัวก็จะมี 44 92 64 แล้วก็ 67 แอดก็ขอบคุณของบัวคำศรีด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของลุงแป้นค่ะ อันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะข้อมูล 3 ตัวก็จะให้ 896 911 223 เจาะข้อมูล 2 ตัวก็จะมี 69 52 47 แล้วก็ 09 แอดก็ขอบคุณของลุงแป้นด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของแอด pimmy ค่ะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปสำหรับข้อมูลชุดหลักหน่วยด้านล่างนะคะ แต่หลัก 10 ด้านล่างเลข 3 ก็เข้าไปเนาะ สลากออก 37 ส่วนแนวทางงวดนี้หลัก 10 ด้านล่างจะให้เลข 0 เลข 2 เลข 4 เลข 6 เลข 8 เลข 9 เลข 1 แล้วก็เลข 3 หลักหน่วยด้านล่างแนวทางงวดนี้ให้เลข 0 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 9 เลข 1 แล้วก็เลข 2 แอดก็ขอบคุณของแอดพิมมี่ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของคุณยายผารักคำนวณค่ะ อันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ตัวเจาะของเขาจะให้ 01 02 04 05 08 31 32 34 35 38 61 62 64 65 68 71 72 74 75 78 91 92 94 95 แล้วก็ 98 ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลของคุณยายผาค่ะ เป็นข้อมูลชุดด้านบนนะคะ แนวทางงวดที่แล้วค่ะ ชุดนี้ด้านบนให้มาเนาะ ก็เข้าไปสำหรับเลข 45 นะคะ แต่ไม่ได้มีในชุดจับที่เขามีมาให้ในส่วนของข้อมูล 2 ตัว ส่วนแนวทางงวดนี้กลุ่มเลขวินของเขาให้เลข 0 เลข 2 เลข 3 แล้วก็เลข 9 เจาะข้อมูล 3 ตัวก็จะให้ 302 092 902 392 แล้วก็ 390 ส่วนเจาะข้อมูลชุด 2 ตัวให้เลขเด่นไปที่เลข 2 นะคะ ตัวเจาะจะมี 02 92 72 32 แล้วก็ 62 ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลที่แอดเจอมาก็จะเป็นข้อมูลชุดด้านล่างของคุณยายผา ข้อมูลชุดนี้จะให้ 87 85 84 82 75 74 72 54 52 แล้วก็ 42 แอดก็ขอบคุณของคุณยายผาด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาค่ะจะเป็น 10 หน่วยด้านล่างของแอดแสงเดือน แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปสลากออก 37 ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 หน่วยด้านล่างของเขาให้เลข 2 เลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 8 ส่วนชุดต่อมาจะเป็นแต้มด้านล่างของเขาชุดนี้ให้มาแต้ม 0 ก็เข้าไป สลากออก 37 ก็รวมกันได้แต้ม 0 ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ แต้มด้านล่างของเขาให้แต้ม 3 แต้ม 4 แต้ม 5 แล้วก็แต้ม 6 แอดก็ขอบคุณของแอดแสงเดือนด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของชะตาบุญของแอดชนะพล แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาเลข 7 ก็เข้าไปข้อมูลชุดด้านล่างเนาะสลากออก 37 ส่วนแนวทางงวดนี้ชะตาบุญของแอดชนะพลจะให้เลข 1 กับเลข 7 ชุดต่อมาจะเป็นของน้องพอใจค่ะ ข้อมูลส่องดูด้านล่างของเขา ชุดนี้ให้เลข 0 เลข 5 เลข 7 แล้วก็เลข 1 แอดก็ขอบคุณของแอดชนะพลด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาค่ะจะเป็นชุดคู่โต๊ดนะคะของแอดมุกค่ะ แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มานะคะ ก็เข้าไปชุดคู่ 14 นะคะ สลากออก 145 ส่วนแนวทางงวดนี้เลขชนของเขาให้เลข 4 กับเลข 6 ตัวเจาะจะมี 01 04 06 07 09 21 24 26 27 29 31 34 36 37 39 41 44 46 47 49 61 64 66 67 แล้วก็ 68 ใครชื่นชอบของแอดมุกอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของดับล่างไม่น่าลงทุนนะคะ ของแอดสตังพาปังรวย แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะสลากออก 37 ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาก็จะให้ 1166 79 08 40 24 53 82 37 แล้วก็ 95 แอดก็ขอบคุณของแอดสตางค์ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ